ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอกาเซมิโร่เคารพทุกการตัดสินใจอันเช่หลังจบซีซั่นนี้ โดยการ์ลอส กาเซมิโร่กัปตันทีมชาติบราซิลงดแสดงความคิดเห็น ชักจูงหรือว่ากดดันคาร์โล อันเชลอตติ เทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดเกี่ยวกับกระแสว่าจะมาเป็นบอสใหม่ในเซเลเซาเนื่องจากยังติดสัญญาต้นสังกัดอยู่โดยทีมแซมบ้าไร้เจ้านายหลังจากที่ติตี้ลาออกไปเพราะความล้มเหลวในเวิลด์คัพ 2022 ที่ผ่านมาเกมช่วงเดือนมีนาคมนี้จึงให้เราได้เห็นรามอน ซานเชส รักษาการคุมอุ่นเครื่องพบกับทางโมร็อกโก ซึ่งกระแสที่ออกมาตัวเต็งก็มีหลายรายหนึ่งในนั้นก็คืออันเช่บอสของราชันชุดขาวที่เหลือสัญญาจนถึงมิถุนายนปี 2024 และยังไม่ได้ต่อเพิ่มเติมนั่นทำให้บรรดาแข้งเซเลเซาออกมาเคลื่อนไหวปลุกปั่นหนึ่งในนั้นก็คือแอเดอร์สัน โมราเอชนายด่านแมนเชสเตอร์ซิตี้อยากจะเห็นอันเช่คุมทัพทวงความยิ่งใหญ่ ส่วนทางเวนิซิอุสจูเนียร์รักพี่เสียดายน้อง เพราะต้องตนเองสังกัดมาดริดในครั้งนี้ ล่าสุดเป็นความเห็นของทางกาเซมิโร่จากทางค่ายแมนยู โดยเชื่อว่าควรจะให้เกียรติทุกฝ่ายในการตัดสินใจอย่างอิสระ อีกทั้งเคารพตัวกุนซือในวัย 63 ปี และก็ทีมรถบังโกสในครั้งนี้แกคือโค้ชที่ผมรู้จักเป็นการส่วนตัวนะ มีไมตรีที่อ่อนโยนต่อกัน ปลาบปลื้มที่ได้ร่วมงานกับแก การเปิดปากก่อนเกมกระชับมิตร แต่ทางอันเชลอตติเองยังติดสังกัด เราจึงควรจะเคารพสโมสรของแกนะ และรวมไปถึงเคารพตัวบุคคลด้วย แกคือกุนซือมากประสบการณ์ และก็ประสบความสำเร็จมาแล้วทุกอย่าง เราทุกคนทราบกันดีว่าชีวิตมนุษย์นั้นมันเป็นเรื่องของโอกาสวันนี้แกใช่ไม่ใช่เฮดโค้ชของทีมชาติของเรา และเกิดสมมติว่ายังทำงานอย่างยอดเยี่ยม แก่ทางต้นสังกัดอยู่ เกิดประธานสมาพันธ์ฟุตบอลบราซิล ไม่ต้องการแก่ เราก็ยังมีบรามอน เมเนเซส อยู่ในเวลานี้ นับจากทางดอนคาโรจับงานโค้ชเมื่อปี 1992 ยังไม่เคยเป็นเฮดโค้ชทีมชาติใดๆมาก่อนเลยในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ กุนซือแมวดำมั่นใจดิยันโปรแจ้งเกิดกับทางผีแดงได้อย่างแน่นอน โดยโทนี่โมเบลผู้จัดการทีมซันเดอร์แลนด์เชื่อได้เลยว่าอามัดดิยันโปรตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถสร้างผลกระทบให้กับทีมได้ในช่วงซีซั่นหน้า โดยแข้งวัย 10 ปีรายนี้ไปเล่นกับทางทีมแมวดำในช่วงซีซั่นนี้ด้วยสัญญายืมตัวและก็ทำผลงานได้ดีด้วยการทำไปถึง 9 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากทั้งหมด 29 เกมในศึกแชมเปี้ยนชิพช่วยทีมรั้งอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนในเวลานี้ ตามหลังบิลฟอกทีมอันดับที่ 6 อยู่ในโซนเพลย์ออฟ 7 แต้มในครั้งนี้ ซึ่งโบเบยินดีกับความก้าวหน้าของดิยันโบรและเชื่อได้เลยว่านักเตะจะกลับสู่ทีมปีศาจแดงกันอีกครั้ง พร้อมเป็นคนสำคัญในทีมได้อย่างแน่นอน หลังจากช่วงสัปดาห์แรกผมคิดว่าทีมสตาฟทุกคนสามารถมองเห็นพรสวรรค์ ผมต้องบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ชาญฉลาดในครั้งนี้ ตอนที่มีบอล บอลดูเหมือนว่าจะเป็นงานง่ายกับเขาด้วยซ้ำไป ด้วยเท้าซ้าย แต่เขาต้องสร้างความมั่นใจของตนเองให้สูงยิ่งขึ้น ผมคิดว่าในบางจุดอาจจะเมื่อ 8 สัปดาห์ที่แล้ว เขาทำประตูได้เกือบทุกเกมในขณะนี้เลยนะ มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม แต่อย่างที่คุณพูดไป เขาค่อนข้างจะเป็นเด็กที่อายที่ไม่เคยพาตนเองไปข้างหน้าเลย เขาไม่เคยมองและก็พูดว่าทำไมคุณไม่ทำในที่นี้ ทำไมไม่ผ่านบอลไปตรงนี้ ผมแค่บอกว่าทีมพยายามจะให้บอลกับทางอามัด ส่งบอลให้กับเขา ส่งบอลให้กับทางแพทริกโรเบิร์ตเล่นกับทางแจ็คคลาร์กกับทางแข้งพรสวรรค์ในทีม ในภาพรวมแล้วพวกเขาตัดสินใจถูกต้องแล้วกับบอล และเราเองก็ยินดีกับทางอามัดและพัฒนาการของเขาในเวลานี้ ผมหวังว่าทางอามัดจะนำบุคลิกนั้นไปสู่ทีมเมื่อเขากลับไปที่โอลด์แทฟฟอร์ด และเขาจะค้นพบโอกาสของตนเอง ถ้าไม่เป็นแบบนั้นซันเดอร์แลนด์ก็ยินดีต้อนรับเขากลับมาเสมอ เพราะเขาน่าทึ่งมากสำหรับเราในเวลานี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เวคฮอสรับอยากอยู่กับทางแมนยูต่อไปนะ โดยบาเวคฮอสกองหน้าของทางแมนยูได้ออกมาเปิดเผย หวังว่าจะได้อยู่กับทางทัพปีศาจแดงต่อไป เพราะมั่นใจว่าสามารถช่วยทีมได้ โดยสำหรับทางเวคฮอสนี่ถูกแมนยูยืมตัวมาจากทางเบิร์นลีย์จนจบฤดูกาลนี้ โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดเนื่องจากคาดการณ์กันว่าเอริกเชนฮากกุนซือชาวดัชมีแผนที่จะล่าตัวกองหน้าระดับท็อปมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ และถูกโยงกับทางแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของสเปอร์ล่าสุดดาวยิงวัย 30 ปี เปิดเผยนะว่าผมคิดว่าตนเองได้ลงสนามเยอะนะ และก็แสดงทุกคนได้เห็นถึงฝีเท้าของผม ผมมั่นใจว่าผมทำหน้าที่ให้กับทางทีมได้ดี ผมพยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่ ผมมีส่วนพาสโมสรประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ และเราต้องการแชมป์มากกว่า 1 ใบในรายการนี้ ตอนนี้เรามีลุ้นถ้วยยูโรปาลีกและก็เอฟเอคัพส่วนในพรีเมียร์ลีกเราเองก็พยายามทำอันดับตรงนี้ให้ดีที่สุดนะ แน่นอนว่าเราอยากจะติดท็อปโฟร์เพื่อจะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการหน้า ผมคิดว่าผมเข้าร่วมกับเพื่อนได้ดี ดังนั้นผมหวังว่าจะได้อยู่ที่นี่ต่อไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ยักษ์พรีเมียร์ลีกรุมจีบอิงลิชจูเนียร์เด็กจูเวนตุส โดยทางซามูเอล อีริงจูเนียร์นะฮะปีกดาวรุ่งของจูเวนตุสวัยเพียงแค่ 19 ปีกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกแจ้งหลังแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ในรายการนี้ ซึ่งงานนี้ดาวรุ่งชาวอังกฤษจากทางเชลซีมาอยู่กับทีมเยาวชนของพลพรรคเบียงโคเนรี่ในช่วงเดือนกันยายนปี 2022 โดยค่าตัวเพียงแค่ 130 ล้านยูโร หลังจากสร้างความประทับใจในทีมอะคาเดมี่ของจูเวนตุส อีรีจูเนียร์ก็ถูกดึงขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของแม็กอันเบรกีในซีซั่นนี้ โดยประเดิมสนามในเกมที่จูเวนตุสเอาชนะเอมโปลีได้ โดยตามการรายงานจากทางนายเทนนะฮะสื่อต่างประเทศ เปิดเผยเลยนะว่าสโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีและก็นิวคาสเซิลต่างก็จับตามองพัฒนาการของอิงลิชจูเนียร์อย่างใกล้ชิด และกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอิงลิชจูเนียร์เนี่ย เพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางจูเวนตุสเมื่อเดือนธันวาคม โดยมีข้อผูกมัดถึงปี 2025 แต่ปัญหานอกสนามและข้อจำกัดทางการเงินของม้าลายอาจจะผลักดันให้พวกเขายอมขายดาวรุ่งที่ทำไปแล้วถึง 2 แอสซิสต์จากทั้งหมด 11 นัดออกไปในครั้งนี้ ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกและก็ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองก็ให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้เช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แมนยูดีดาบอลอัพราคาใหม่โอซิมเฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ร้านภูเมืองผู้ดีของแมนยูเต็งคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮมมาร่วมทีมในรายการหน้าหลังปีศาจแดงเอาแน่กับการดึงกองหน้าระดับซูเปอร์สตาร์มาเข้าชิงโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ได้แต่ทางสกายเบ็ดบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ ยกให้แมนยูยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัววิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าฮอตนาโปลีจากฝูงกันโชเซเรียอาอิตาลีไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแมนยูต้องการจะคว้าดาวยิงระดับซุปเปอร์สตาร์มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า หลังคางคริสเตียโน โรนัลโดอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และต้องไปยืมตัววอลเวคคอสมาแก้ขัด โดยถูกโยงกับทางแฮร์รี่เคนกองหน้าของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็โอซิมเฮมในครั้งนี้ โดยปีศาจแดงมีอัตราต่อรองที่จะได้โอซิมเฮมนะฮะมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่ที่ 9-2 แทง 2 จ่าย 9 ไม่รวมทุน ขณะที่เชลซีตามมาเป็นเต็ง 2 ราคา 7-1 แทง 1 จ่าย 7 ไม่รวมทุน โดยอัตราต่อรองต้นสังกัดใหม่ของโอซิมเฮมมีดังต่อไปนี้ 1 นะครับแมนยู 9-2 แทง 2 จ่าย 9 ไม่รวมทุน อันดับ 2 เชลซี 7-1 แทง 1 จ่าย 7 ไม่รวมทุน อันดับ 3 เป็นบาร์เซโลนา 16-1 แทง 1 จ่าย 16 ไม่รวมทุน อันดับที่ 4 เป็นเรอัลมาดริด 16-1 แทง 1 จ่าย 16 ไม่รวมทุน อันดับที่ 5 เป็นอาร์เซนอล 20-1 แทง 1 จ่าย 20 ไม่รวมทุนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ใครดีใครได้นะฮะ ยังไงซะแมนยูถ้าเกิดว่าเล็งเอาไว้แล้วก็ต้องเอามาให้จงได้นะ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ อย่างสวยเลย ซาบิเซอร์แข้งแมนยูซัดฟรีคิกพาออสเตรียคว้าซัดชัยเกมยูโรนะ โดยการที่ทางมิดฟิลด์ของทางแมนยูนะฮะซัดฟรีคิกทีมชาติออสเตรียถล่มเอาชนะอาเซอร์ไบจานในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกนัดแรก โดยควันหลงหลังเกมศึกฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม F เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ทีมชาติออสเตรียเปิดบ้านเอาชนะอาเซอร์ไบจานไป 4-1 อันนี้เกมดังกล่าวมาเซลซาบิเซอร์กองกลางของแมนยูลงสนามเป็นตัวจริงและก็รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมออสเตรียก่อนทำเป็นที่ 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โดยหนึ่งในประตูที่เขาทำได้มาจากการยิงฟรีคิกสุดสวย งานนี้สุดยอดจริงครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวลงสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ